คุณครูใจดี vs คุณครูใจร้าย คุณครูใจดี
เฮ้ยสุกัสเร็วจะสายแล้ว คุณครูครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รีบเข้าไปเลยเร็วพวกเธอจะสายแล้วไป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 
ไปเร็ว
ขาดอีกคนหนึ่งทั้งโรงเรียน สายและเรียบร้อย ขาประจำเลย
โอ้ย สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
ผม ไปเล่นเกมกับเพื่อนมาก็เลยนอนดึกอะครับ
แล้วคุณพ่อล่ะ
เหมือนกันนะอาจารย์เลิกเล่นนะ
อ๋อเหมือนกันโอเคเล่นเกมไม่เอาแล้วนะคะรอบหน้าต้องมาให้เร็วกว่านี้นะโอเคไหม
โอเคครับขอโทษด้วยนะครับคุณครู
โอเคโอเคไป
คุณครูใจร้าย
เกือบสายแล้วเนี่ย จะมาทันหรือเปล่าไปนั่นไงมานู่นแล้ว
จะสายแล้วนะคุณครูครับสวัสดีครับ
หวัดดีค่ะเกือบจะสายแล้วนะพวกเธอเนี่ยถ้าสายนะอาจารย์จะให้ลุกนั่ง ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเลยโอเคไหมรีบเข้าไปสิ เร็วๆสายแล้วเนี่ยเหลืออีกคนหนึ่ง
ไปเร็ว ดู
นี่หยุดกันก่อนเลยทั้งพ่อทั้งลูกเลยนี่มันกี่โมงแล้วคะ8:01 น.สายมากๆแล้วนะคะเนี่ย
ผมเล่นเกมจนดึกก็เลยไม่ได้นอนครับ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
แล้วคุณพ่อล่ะ
เหมือนกันนะฮะ
เล่นเกมทั้งคู่เลยใช่ไหมงั้นลุกนั่งไปเลยจนกว่าครูจะเหนื่อยทั้งพ่อและลูกเริ่ม
โอ้ย
วันหลังห้ามแล้วนะคะ8:01 น.สายมากๆแล้ว
โทษครับ
ส่งลูกมาเรียนต้องมาให้ตรงเวลาสิ
ครับครูโทษครับ
พอแล้วค่ะพอแล้ว อ่ะ เดี๋ยวคุณพ่อไม่ต้องไปส่งถึงในห้องกลับได้แล้วค่ะ
เอาฝากด้วยนะครับ
เร็ว เดี๋ยวถ้ารอบหน้ามาอีกลุกนั่งจนกว่าพ่อครูจะเหนื่อย
ไม่ค่อยออกกำลังกายด้วยเรา โอ้ยลมไหนวะเนี่ย
คุณครูใจดี
มาวันนี้ได้เวลาตรวจเล็บนะคะแล้วก็ตรวจผมด้วยคนแรกเลยนี่อีกข้างหนึ่งด้วยค่ะอีกข้างหนึ่งด้วยค่ะว้าวคนนี้เรียบร้อยมากไหนคนนี้สิโอ้โห คนนี้ต้องตัดเล็บนะคะรู้ไหมถ้ากลับบ้านไปบอกให้พ่อให้แม่ตัดให้นะเฮ้ยเล็บสะอาดมากเดี๋ยวเราจะต้องตรวจผมกันต่อนะคะมาคนแรกเลยไหนน้องสุกัสโอเคค่ะเก็บผมเรียบร้อย
ผมมัดผม
เตตัสเป็นไงโอเคอันนี้ก็คือถือว่าเริ่มยาวแล้วนะคะถือนี่หนักเลยแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าเราชอบแบบผมยาวเดี๋ยวเอาไว้ไปไว้ตอนปิดเทอมเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเย็นนี้พาคุณพ่อคุณแม่ไปตัดผมนะเอาทรงนักเรียนนะรู้ไหม
คุณครูใจร้าย
โอเคมาวันนี้เราจะมาทำการตรวจระเบียบกันนั่นก็คือเล็บกับผม โอเคอาจารย์มีการแจ้งล่วงหน้าไปแล้วเนาะไหนน้องสกัดพูดดูสิโอเคเล็บสะอาดโอเคผมมัดเรียบร้อยเตตัสเล็บยาวมากนะคะแบบนี้อาจารย์ต้องลงโทษนะคะโดนตีเลย
โอ้ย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 
โอเคแล้วผมก็เริ่มยาวแล้วเช่นเดียวกันอย่าลืมแก้ไขด้วยมาค่ะขอดูเล็บหน่อยนะคะแบสิคะแบเล็บดำนะคะแต่ว่าเล็บสั้นไปขัดให้สะอาดแล้วผมคือมันจะยาวขนาดนี้เดี๋ยวขอเบิกกรรไกรเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตัดผมนะคะไม่ให้ทุกคนทำเป็นตัวอย่างนะคะ โอเคนะคะ ไปแก้ไข ตัดทรงนักเรียนไม่เอาทรงนี้ โอเคไหมคะนักเรียน
โอเคครับ
โอเค
สาวจะไว้ผมยาวๆไปจีบสาวสักหน่อยโหสภาพนี้สาวคงไม่ชอบนะมั้งเนี่ย
คุณครูใจดี
ไหนนักเรียนคนไหนทำการบ้านเสร็จแล้วบ้างคะ
ดูเสร็จแล้วค่ะ
แล้วนักเรียนที่ยังไม่ยกมือทำไมถึงยังทำการบ้านไม่เสร็จคะ
พ่อผมไม่สบายครับผมเลยต้องดูแลพ่อทุกวันเลย ผมก็เลยไม่มีเวลาทำการบ้านครับ
ลูกศิษย์ครูนี่มันกตัญญูจริงๆ เธอเป็นเด็กดีมาก โตไปเนี่ยเธอต้องได้ดีแน่นอน
ผมไม่มีเวลาทำการบ้านต้องช่วยแม่ขายของจนดึกแล้วก็ต้องช่วยแม่จดหวยก็เลยไม่มีเวลาทำการบ้าน
อันนี้ เศร้ามาก จี้ปมที่หัวใจ ครูก็เพิ่งจะโดนหวยกินใช่แม่เธอหรือเปล่าที่กินหวยครู กินหวยครูไม่เป็นไรนักเรียน ครูเข้าใจ เด็กๆของครูนี่มันใจดีจริงแล้วก็กตัญญูจริงๆ
คุณครูใจร้าย
นักเรียนคนไหนที่ยังทำการบ้านไม่เสร็จยกมือขึ้น แล้วทำไมพวกเธอสองคนถึงไม่ทำการบ้านมาส่งในวันนี้คะ
พ่อผมไม่สบายครับผมก็เลยต้องดูแลพ่อทุกวันเลยผมก็เลยไม่มีเวลาทำการบ้านก็เลยทำการบ้านไม่เสร็จครับผมไม่มีเวลาทำการบ้านต้องช่วยแม่ขายของจนดึกแล้วก็ต้องจดหวยให้แม่ด้วยครับ
ฉันไม่เชื่อเด็กแบบพวกเธอหรอก รู้นะว่าเล่นเกมจนดึกจนดื่นใช่ไหมไม่ยอมทำการบ้านที่ให้ไป ไปยืนหน้าห้องแล้วกางแขนคาบไม้บรรทัดเดี๋ยวนี้เลยทั้งคู่ลุกเลยค่ะ เร็วๆเลย
บอกแล้วไงว่าโลกหัวก็ไม่ยอมโลก อยู่ไหนอ่ะ
คุณครูใจดี
นี่มัน กลิ่นของขนมเลที่มีรสบาร์บีคิว แอบกินขนมกันใช่ไหมคะเนี่ยห้ามแอบกินขนมที่ห้องเรียนนะรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหมคะมันจะทำให้ครูหิวจนสอนไม่ได้ ไหนเอาขึ้นมาดูซิว่าใครเอาขนมอะไรมากินบ้างวันนี้โอ้โหนี่เทสโต้เลยเหรออาร์ตี้ก็น่ากินไหนครูขอลองกินบ้างสิโอ้โหน้องสุกัสก็มีเหรอคะเนี่ย ทีหลังนักเรียนห้ามนำขนมเข้ามากินในห้องเวลาเรียนเด็ดขาดเลยนะเข้าใจกันไหมคะ
เข้าใจค่ะ
สุดยอด
คุณครูใจร้าย
ใครแอบกินขนมในห้องเรียน ทั้งกลิ่นแล้วก็เสียงเนี่ยฟุ้งไปทั่วห้องมันหิวขนาดถึงต้องรอไม่ได้เลยเหรอ ไหนเอาขึ้นมาสิ นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหม หืม ใครเป็นคนตัวต้นเรื่องเลยเนี่ย
เตตัสครับ
เธออีกแล้วนะเธอหิวเหรอ รอพักเที่ยงสิห้ามนำขนมเข้ามาในห้องเรียนเด็ดขาดอันนี้ครูริบไว้ทำงานกันต่อไปถ้าในคาบไม่เสร็จไม่ต้องกลับบ้าน อร่อยลงเยอะ
คุณครูใจดี คุณครูคะ1 บวก 1เท่ากับอะไรคะ
ถ้าจะถามว่า1บวก1เท่ากับเท่าไหร่มีวิธีคิดง่ายๆค่ะชูขึ้นมา1นิ้วแล้วก็1นิ้วเท่ากับ11ค่ะ11ค่ะเราตอบไปเลยว่าช่อง question mark ตรงนี้นะคะแล้วตอบว่า11ค่ะนี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
ไม่ใช่ครู เขาไม่ใช่จริงๆหรอ
แต่คุณครูบอกอะ
ล้อเล่น1บวก1ก็เท่ากับ2ไงคะเราต้องเอา1ไว้ในใจชูขึ้นมา1นิ้วแล้วก็นับต่อเป็น1แล้ว2ค่ะคำตอบที่ถูกต้องของ1บวก1ก็คือ2นั่นเองนะคะทุกคน
เข้าใจแล้วค่ะ คุณครูใจร้าย คุณครูคะ1 บวก 1เท่ากับอะไรคะข้อนี้หนูงงอะ
นี่จะถามอะไรกันเยอะแยะ1บวก1ก็เท่ากับ1ไงนี่มานี่เลยเน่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 แล้วข้อต่อมาเนี่ย10บวก5เท่ากับเท่าไหร่สอนไม่เคยจะจำพูดตอบไม่ได้อีกแยะทุกคาบไม่ต้องเรียนเปลืองค่าเทอมบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามวาดรูปในห้องเรียนก็ยังจะวาดรูปเดี๋ยวส่งไปแข่งศิลปะเลยดีไหมถ้าไม่วาดรูปแล้วจะตีมือหักเลย เร็วๆ
สุกัสอย่าถามอีกนะใช่ใช่เกือบตายแล้ว
คุณครูใจดี
เด็กๆอย่าเล่นกันเสียงดังแบบนี้อีกนะรู้ไหมเดี๋ยวคุณครูใหญ่เขาจะมาได้ยินแล้วเขาจะดุเอานะเล่นกันเบาๆนะคะรู้ไหม
คุณครูใจร้าย
เน่ เสียงดังกันมากดังไปทั่วโรงเรียนแล้วมั้งการบ้านที่ให้ไป ทำเสร็จกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยววิ่งเล่น แล้วถ้าครูได้ยินเสียงดังๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่งจะให้ทุกคนไปวิ่งที่สนามกรี๊ดด้วยนะกรี๊ดดังๆเลย แล้วครูก็จะตัดคะแนนจิตวิสัยพวกเธอ วันนี้ทำการบ้านให้หมดเล่มไปเลย เราก็จบไปแล้วนะคะกับครูใจดี vs ครูใจร้ายเป็นไงบ้างทุกคนแล้วเพื่อนๆล่ะชอบคุณครูแบบไหนถ้าชอบแบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะคะแล้วทุกคนล่ะชอบคุณครูแบบไหน
ครูใจร้าย
ใจดี
ใจดีเลยใช่ไหม
ชอบคุณครูใจดีก็อย่าลืมเป็นเด็กดีให้คุณครูด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กด
บ๊ายบา
subscribe ให้พวกเราด้วยนะบ๊ายบาย
ย
อย่าห้ามมาสาย